จะเลือกนี่เลยนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงตอนนี้นะครับ
อดีตเจ้าของกิจการนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี แล้วแล้วแล้วเขามาจะทำให้ที่นี่เจริญ แล้วก็มีเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพราะว่าเขามาดูเต่างอยปุ๊บเขาก็จะผ่านมาดูตรงนี้ แล้วบ้านเมืองจะได้เจริญ แล้วทำไมจะต้องมาค้านว่าไม่ให้ทำ
อืม
ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่ มันเป็นป่าสงวนตรงไหนก็เป็นป่าสงวน ใช่ไหมเพราะมันมันไม่มี
ใช่
มันไม่มีโฉนดมันก็เป็นป่าสงวนอยู่แล้ว ใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่า
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ที่ว่าจะมาค้านไม่ให้ทำถ้าอยากให้บ้านเมืองเจริญก็คือต้องให้ทำ
ครับครับ มารถมารถไอ้ฟอร์จูเนอร์ไอ้
เกือบงามเนาะ เกือบงามนะ
อีซูซุป้ายแดงนี่นะครับ
ป้ายแดง เที่ยวที่แล้วได้ได้สามใบ
ครับ
สี่เจ็ดนะครับ
สี่สี่เจ็ด
ได้รางวัลใหญ่เลยใช่ไหมครับ
โอ้ MU-X ตัวใหม่เลยนะครับเนี่ยสองพันยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยว เป็นเจ้าของห้างทองไหมนะ
โอ้
ใช่ไหม
แต่แปลกใจเจ้าของห้างทองทำไมไม่ชอบใส่ทอง
ไม่ได้ใส่
ถามเลยถามใหม่ใช่ใช่เหรอ
นี่นี่เพื่อนคนขับรถเพื่อนก็บอก
อ๋อถามถามถาม
อ่า
โอ้
ถามให้หน่อย
แล้วที่มีคนมาเที่ยวเยอะ
มาอยู่ค่ะแต่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
แม่ขายทองเหรอครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะวันเสาร์อาทิตย์
จ้า
เป็นเจ้าของห้างทองนะ
อืมเจ้าของห้าง
จ้า
อ่าแต่แปลกแปลกแปลก
ร้านทอง
เจ้าของร้านทองมาเองนะคะ
นะครับ เป็น
วันนี้
เป็นเป็นเจ้าของแต่ว่า
ไม่ใส่ทอง
คือคือฉันทำบ้านขาย
อ๋อ เป็น
แกทำบ้านขายตอบ
อสังหาริมทรัพย์เหรอครับ
จ้ะทำบ้านขายแบบบางทีก็ทำบ้านให้คนเช่า มีบ้านให้คนเช่า
อืม
คือทุกอย่างเราทำให้บ้านเมืองเจริญ
นะคะยิ้มเลยนะคะ
จ้ะ
ยิ้มเลย
คือว่าทุกอย่างเราจะทำให้บัวใหญ่เจริญ เดี๋ยวนี้ท่านนายกสุเนศศิลปะชัยเดชเป็นนายกบัวใหญ่ เดี๋ยวจะทำให้บัวใหญ่เจริญ เดี๋ยวคุณไปไปไปดูนะคะ
จ้า
ฝากหน่อยแม่มาทำให้กกอก
ผ่านสีคิ้วผ่านอะไรก็ผ่าน
เจริญกว่านี้ได้ไหมแม่
กกอกมาไม่ได้เพราะไม่ใช่บ้านฉันนะ
เรือธิดาเข้าไปสิบหกกิโล
อ้าว
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ให้กำลังใจแม่ให้กำลังใจ
ถามร้านทองยิ่งเจริญเป็นเจ้าของร้านทองด้วย
ศูนย์หกสี่เจ็ดนะคะทะเบียนรถ
เจ้าของร้านทอง อยู่บัวใหญ่
อยู่บัวใหญ่
ผมไม่ค่อยสนใจอะไรหรอกครับผมถามดูว่าเรื่องมีเมียเยอะนี่แหละครับทำยังไง
โอ้
อยากได้ของดีไหม
อยากได้ของดี
บอบอก
ครับ
คนหลายคน
แล้ว
บอกบอกไม่ได้
กับ มีตังค์ด้วย มีตังค์ด้วยเนี่ยมันสำคัญ
บอกไม่ได้
ป้าขึ้นรถแล้วเดี๋ยวมันจะค่ำมันจะค่ำแล้วมันจะ
ขึ้นรถขึ้นรถ
โอเคครับผม
มืด มันจะเข้าสกล
ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ไม่ได้มีคนอีกสั่งด้วย
ผบทบ
แข็งแรงมากเลยนะคะนี่
ว้ายสบายมาก
หลงทางแล้วขึ้นหรือยังคะนี่
เมียไปทางไหนก็จะไปกับเมียเลยแหละ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
นี่ภาษาโคราชนะครับภาษาโคราช
แล้วมันเจียว
แกพูดแล้วแกพูดแล้ว
แล้วมันเจียวเมียสามคนพอเมีย
นี่นะครับ MU-X ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย นี่ครับ เจ้าของร้านทองนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ ขับรถดีนะพี่ โอ้รถหรูมาก
มุกดาหาร โอ้ย พูดเลยเตะ
อืม
โอ้ครับป๋าป๋ารุ่นนี้ต้องเรียกป๋า
ป๋าแล้วป๋าต่อไปก็เป็นจะเป็นพี่อ๋อละป๋าอ๋อละ
<laughs>
เราจะเป็นเมียสามก่อน
ป๋านะครับเมื่อกี้ป๋าเพราะว่า
นี้นะครับ ฟังไว้นะครับ บอกให้มีเมียสามจะเป็นป๋าแล้ว
เห็นตังค์อยู่ในกระเป๋าเนี่ยน่าจะประมาณแสนหนึ่งนะครับ ปึกหนึ่ง
แสนละ
มาจากเตางอยนะไหว้พระธาตุเตางอยเสร็จก็มาที่บ้านลุงพลป้าแตนไปพักที่มุกดาหาร
อ๋อมันไปพักมุกดาหาร
หาว่าคิดว่าจะไปเต่างอยมันน่าจะไปเต่างอยครับไปมุกดาหาร
แล้วแต่พลขับสิพาไป
อืมตรงไหนนอนนั่นเนาะ
<laughs>
คุณมีตังค์นอนไหนนอนนั่นนะคำไหนนอนนั่น
ครับ โชคดีนะครับ
หึ
ผู้ใดวะ
ไหนหันเดียวไหนกล้องมันจะตาย
FC จะมึนนะนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
สนุกสนานนะครับ
เมื่อกี้นะครับมี
ใจนะ โครงการบ้านยิ่งเจริญนะเป็นน่าจะเป็นร้านทองที่อยู่บนเดอะมอลล์เลยนะร้านทองยิ่งเจริญมีอยู่นะครับ
จะ
เคยเห็นอยู่
อ๋อเนี่ยเราต้องถามคนโคราชนะครับ
อ่า ร้านทองยิ่งเจริญก็จะดัง ๆ ก็มีอยู่ แล้วก็บ้านจัดสรรโคราชก็มี
อืม
ยิ่งเจริญนี่ดัง นามสกุลดังมากเลย ยิ่งเจริญนามสกุลดัง
ดังๆนะครับ
ดังดัง
ยิ่งเจริญนี่มีตลาดที่สะพานใหม่ด้วยเนาะที่หนึ่งนะ
เออ ยิ่งเจริญ
ตลาดยิ่งเจริญนะครับ
แต่ว่าน่าจะตระกูลนี้น่าจะเป็น อ่าอสังหา
อืม
อ่าริมทรัพย์เนี่ย มายืนยันอีกทีนะครับว่าองค์ปู่เนี่ยแกเป็น FC ลุงพลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะแกมาดูรากฐานแล้วว่าตั้งแต่ดูคลิปแล้วแหละ ก็ยังไงก็ไม่มีการจะพังจะทรุดนะครับเพราะว่าดินมันยุบที่ตัวเฉยๆนะครับ มั่นใจ มั่นใจจากคนที่ทำบ้านมาแล้วนะครับโครงการเขายิ่งใหญ่กว่าองค์ปู่เรานะครับเพราะว่า
หนักกว่านี้เนาะ
โครงการเขา เขายิ่งใหญ่กว่านี้ครับเขามาตรฐานสุดแล้ว
อืม ปูก็ไม่ได้ปูเป็นตัวโกงนะข้างในเป็นโกรงนะครับ
เป็นโปรงอ่ามันไม่ใช่ว่าจะเป็น
โปร่งเป็นโปร่ง
ปูนตัน
อืม ไม่ได้ตันนะ
ของเราอะมาตรฐานเราสุดยอดแล้วนะห้าสี่สิบคูณสี่สิบเนี่ย ข้างล่างนี่สองเมตรคูณสองเมตรเนี่ย
ตึกหลายชั้นอะรับได้เนาะ
อืมรับได้สบาย แล้วลึกเนี่ยเจ็ดเมตรเนาะคูณลงไปจนถึงพื้นเก่าเนาะ
อืม
อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สุดแขนแมคโครนะครับ
ก็เลย
อ๋อหนุ่มทำอะไรเนาะน่ะ
เขาเข้าไปข้างใน เราก็เลยย่าหนิงย่าหนิงแล้วก็ย่าคำใสป้าคำใสก็เข้าไปช่วยกันให้ออกมา
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับ
เข้ามาเต็มเลยครับ
รถใครนะครับ ตอนนี้รถใครสตาร์ทเครื่องอยู่ เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ ลงกันใหญ่ครับ ตอนนี้พี่มานาก็วิ่งร้อยเมตรอยู่
ใช่ฮะ ตอนนี้กำลังหาที่มุมเหมาะๆอ้อนะกำลังลงคลิปนะฮะ
พ่อไปใส่แม่
อยู่บ้านจ้า
หมอเดี๋ยวสักพักนะเอาสามล้อมาเทสเนาะ
หึ
สามล้อขับดีปะ
แต่ว่าไอ้เวลาเราขับ
คล่องหรือยัง
ถ้าขับเร็วๆเร็วมันจะดังแถดๆนะ
อื
อืม ไอ้ไอ้ข้างหลัง
ม อืม ไอกระบะมันน่ะ
อืม ขับคักอยู่
คล่องแล้วใช่ไหมครับ
แม่น่ะยังไม่ได้คล่อง
อ๋อ
ส่วนคุณพ่อขับเป็นอยู่
ต้องขับไปหน้า
ขับไปไล่ไปสวนเนาะ
อื
เอาไปเข้าไร่เข้าซอย
ม ทางเลย
ครับผม
ถ่ายคลิปอยู่ว่าเขานึกว่าอยู่
ได้ยักคลิปแล้ว
ไอ้ไลฟ์สดสองรอบแล้ว
โอ้
เอาคลิปด้วย
คลิปได้ได้อีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไป เปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนครับ
โอเค ขยันขยัน สุดยอดมาก
ครับผม
ต้นฮักกกอก
ขยันนั่นล่ะก็ตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ย
เอารถแฟดมาอีกแล้วนะครับ รถแฟดแฟดมาอีกแล้ว อ๋อรอบนี้ไม่ได้จอดนะ เพราะว่าจอดไปแล้วนะครับ เจ้าเดียวกันเจ้าเดียวกันอืมยังมาหอด วงโคจรหอดแล้วหอดแล้วปะเนี่ย โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ